ครับในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการ Reset โปรแกรม AutoCAD ให้เป็นเหมือนกับการติดตั้งใหม่นะครับ บ่อยๆ ครั้งที่เรา หรือว่าบางครั้งที่เราใช้งานไปเราอาจจะเจอปัญหานี้ก็คือหน้าจอเพี้ยนไป ใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมไม่เป็นปกตินะครับ ก็ทางออกหนึ่งสำหรับมือใหม่ก็คือการ Reset Setting to default นะครับ ก็คือ Reset ให้โปรแกรมเนี่ยเป็นเหมือนกับตอนลงใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครเปิด AutoCAD อยู่นะครับ ให้ปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ เอาละครับ ปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ ตรงช่อง Search นะครับ ตรงช่องช่อง Search ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมาแล้วพิมพ์ว่า Reset นะครับ Reset นะครับ แค่นี้ครับ ก็จะมีคำว่า Reset Setting to default ขึ้นมาแล้วก็คลิกเลยนะครับ โปรแกรมก็จะถูกเรียกขึ้นมานะครับอ่าโปรแกรมจะถูกเรียกขึ้นมา โปรแกรมจะถูกเรียกขึ้นมานะครับ ให้เราคลิก Reset Custom Setting ไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ Reset เรียบร้อยแล้ว ลองเปิดขึ้นมาดูได้เลยนะครับ กดโอเคครับ ตอนนี้โปรแกรมก็จะถูกเรียกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่เวอร์ชันน่าจะเป็น สองพันสิบสี่ สิบห้า สิบหก ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สิบสอง สิบสาม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าว่าจะมีฟีเจอร์นี้ไหมนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เริ่ม setting กันใหม่นะครับ ตอนนี้เราลองดู setting ตามคลิปไปนะครับ